เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุดผุดโผโผมันทำหัวผุดผุดโผโผ สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกันในหน่วยของสัตว์น่ารักค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสัตว์น่ารักหมายถึงอะไร สัตว์ก็หมายถึงสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ สัตว์ประเภทต่างๆกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์นะคะ animal เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ animal animal ก็คือสัตว์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์ค่ะ อันดับแรกนะคะ สัตว์บกนะคะ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเป็นส่วนใหญ่นะคะ มีทั้งสองขาแล้วก็สี่ขาค่ะ แล้วก็จะแยกเป็นสัตว์ป่านะคะ สัตว์ป่าก็อย่างเช่น สัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ เช่น ช้าง เสือ กวาง หรือหมีนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สัตว์ปีกค่ะ สัตว์ปีกคือเป็นสัตว์ที่มีปีกใช้บินนะคะ และมีขนคลุมทั้งตัวค่ะ ก็อย่างเช่นไก่ ห่าน เป็ด นกค่ะ ต่อไปค่ะ สัตว์เลี้ยงค่ะ สัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์ที่ใช้เลี้ยงไว้ดูเล่นหรือเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะคะ ก็จะมี กระต่าย แมว สุนัขนะคะ ต่อไปค่ะ คราวนี้เราจะมาดูสัตว์น้ำกันบ้างนะคะ เด็กๆ สัตว์น้ำนะคะก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำต่างๆนะคะ มีทั้งสัตว์น้ำจืดและก็สัตว์น้ำเค็มค่ะ ก็จะมีกุ้ง หอย ปู แล้วก็ปลาค่ะ ต่อไปค่ะ ประเภทสุดท้ายแล้วค่ะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็คือสัตว์ที่สามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำและก็บนบกนั่นเองค่ะ ก็จะมีเช่นกบ อึ่งอ่าง เขียด แล้วก็คางคกค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของสัตว์แล้วใช่ไหมคะว่ามีประเภทไหนบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจเด็กๆสามารถเปิดคลิปดูย้อนหลังได้นะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ